กดไลค์รัวๆเป้ยส่งเม้นถึงหน้าตาน้องเลอาลูกสาวไอซ์คุณแม่ป้ายแดงไอซ์อภิษฎาเครือคงคาเปิดภาพลูกสาวน้องเลอาให้ยนกันชัดๆหลังคลอดน้องเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาด้วยน้ำหนัก สามจุดห้าสองห้า กรัมพร้อมพามาสวัสดีพี่ป้าน้าอาแฟนคลับทุกคนโดยแม่ไอซ์อวดภาพก่อนคลอดหลังคลอดแถมบอกว่าออกมาก็เหมือนอยู่นะก่อนหน้านี้แม่ไอซ์ยังโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพห้องพักและภาพขาของลูกสาวบนฝ่ามือแม่ไอซ์กับข้อความว่าใช้คำว่าตีนเท่าฝาหอยไม่ได้แล้วนะเพราะใหญ่กว่าฝาหอยไปไกลมากซึ่งทำเอาแฟนๆตื่นเต้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความน่ารักน่าชังของเบบีเลอาทั้งจมูกโด่งเห็นชัดเจนเรียกว่าเครื่องหน้ามาครบสวยเหมือนแม่เป๊ะๆในขณะที่แม่เป้ยปานวาดก็โผล่มาคอมเมนต์ชมหลานเช่นกันบอกว่าจมูกโด่งสายฝอเลยขอขอบคุณภาพเป้ยปานวาดภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ